สวัสดีครับ วันนี้ Goodsound Studio ได้รับงานมาติดตั้งระบบเสียงให้โจลินคลินิกนะครับ ออยู่ที่สุขุมวิท ห้าสิบห้า ครับผม และวันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน แอม Left นะครับ ที่เราใช้งานกันบ่อยๆตามคลินิกต่างๆ ยังไงวันนี้มาชมการติดตั้งกันครับ
ให้เสร็จก่อน
และนี่คือเครื่องเสียงที่เราติดตั้งกันวันนี้นะครับผมเป็นลำโพง Boss สองใบ แอม Left หนึ่งตัว แล้วก็ volume ของโตอะสองตัวครับ
ให้เลือกเลือกว่าจะใช้ฟังก์ชันไหนนี่เป็นฟังก์ชันเนี่ยเองจะใช้ เออตัวก็น่าใช้บ้าง
ค่ะ สมัยนี้ไม่มีแล้ว
ครับผมก็ aux aux นี่คือเวลาเราเอาเครื่องเล่นยูเอ่อเครื่องเล่นซีดีมาเสียบก็ต้องเสียบด้านจากด้านหลัง
อ่าโอเคเข้าใจค่ะ
ครับผมอีกอันหนึงก็เป็นโหมด อันเนี้ยบลูทูธ
อ่าบลูบลูทูธ เราใช้บลูทูธใช่ไหมคะ
ครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าครับ
งั้นเดี๋ยวเราลองต่อเลยแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
บลูทูธชื่ออะไรคะ
บี จี เอ็ม System ครับ
ไม่เป็นไรไม่รู้อยู่แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้
นะครับผมรุ่น
แอม Left รุ่น เอ็ม เอ แปดสิบ หรือ เอ็ม เอ แปดสิบ ยู นะครับผม
วัตต์นะครับผม
เป็นแอมขนาด หกสิบวัตต์
ตัวนี้มาทำงาน
เป็นแอมขนาดเล็ก mini amp นะครับ
ไม่ได้
เสียบไมค์ได้ สอง ช่องนะครับผม
สองออก
อยู่ หนึ่ง ช่องด้านหน้าและ หนึ่ง ช่องด้านหลัง มี aux อาร์
ยู เอสบี
ซี เอ อยู่สอง ช่อง
เอ่อบลูทูธ
อันนี้โหมดเปิดเพลงนะครับผม
การ์ดเนี่ยครับผม
เปิดเพลงได้โดย ยู เอส บี Bluetooth เอส ดี card อันนี้เป็น volume สำหรับเร่งเสียงนะครับ
เพิ่มเสียงดังเบาของ music ที่เปิด
ก็จะเป็น volume ปรับดังเบาของตัว player ทั้งหมด
คือปรับเสียงเบส
ครับ อันนี้เป็น volume ปรับเสียงเบสอันนี้เป็น
ของเสียง
volume ปรับเสียงสูงนะครับ
นี่คือมา
อันนี้คือ Master Volume ปรับเสียงรวมทั้งหมด
ง่าย ครับก็จะประมาณนี้
การใช้งานง่ายนะครับผม
เราใช้โหมด
ก็การเชื่อมต่อบลูทูธก็คือ
ถ้าเกิด
ตัว blue เนี่ย ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อได้แล้ว ตัว blue ก็จะหยุด
จะอยู่นี่
กระพริบ ถ้าเกิดยังไม่เชื่อมต่อตัว blue ก็จะกระพริบอยู่นะครับ
ชื่อชื่อบลูทูธของมันคือ บี จี เอ็ม System
ชื่อของบลูทูธคือ บี จี เอ็ม System ถ้าเกิดเรียกหารหัสก็รหัส ศูนย์ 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 ครับ ขอบคุณครับ
เราเป็นยังไง แล้วรุ่นนี้มันไม่เต็มเป๊ะสนิท ปรับอาจจะต้องเหลือหนึ่งมันมันจะเข้ากันดีกว่า ลั่นเลยไอ้ข้างนอกนี่